หนึ่งจุดหนึ่ง กรณีท้องถิ่นเนี่ยถ้ามีความจำเป็นจะต้องจ้างเอกชนดำเนินโครงการหรือเพื่อไปเสริมการปฏิบัติงานตามหน้าที่ปกติของท้องถิ่น นะครับก็คือ จ้างดำเนินโครงการหรือไปเสริมการปฏิบัติงานตามปกติของท้องถิ่นเนี่ย และก็ท้องถิ่นเนี่ยก็ไม่มีตำแหน่งพนักงานส่วนท้องถิ่นลูกจ้างหรือพนักงานจ้างของท้องถิ่นปฏิบัติงานอยู่นะครับ ซึ่งเป็นงานหรือโครงการใหม่หรือมีตำแหน่งพนักงานส่วนท้องถิ่นลูกจ้างหรือพนักงานจ้างของท้องถิ่นที่ปฏิบัติงานนั้น แต่ไม่สามารถปฏิบัติงานให้แล้วเสร็จตามเวลาที่กำหนดเนื่องจากว่าปริมาณงานเนี่ยมีมาก หรือเดิมเนี่ยมีตำแหน่งพนักงานส่วนท้องถิ่นลูกจ้างหรือพนักงานจ้างของท้องถิ่นปฏิบัติงาน แต่ต่อมาเนี่ยตำแหน่งว่างลงหรือถูกยุบเลิกตำแหน่ง ท้องถิ่นก็อาจดำเนินการจ้างเอกชนที่เป็นนิติบุคคลหรือบุคคลธรรมดาเนี่ยมาดำเนินการได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การจ้างเอกชนดำเนินงานตามข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยก็คือกรณีที่ท้องถิ่นมีต้องการจะเพิ่ม นะครับจะดำเนินโครงการหรือจะเสริมการปฏิบัติงานที่ที่เป็นหน้าที่ปกติอยู่แล้วนะครับ ซึ่งในกรณีแรกก็คือไม่มีตำแหน่งพนักงาน ท้องถิ่นไม่มีตำแหน่งนั้นไม่มีลูกจ้างหรือพนักงานจ้างที่ปฏิบัติงานนะครับอันนี้กรณีที่หนึ่งหรือ เป็นงานโครงการใหม่ หรือมีตำแหน่งอยู่แล้วเนี่ยนะครับแต่ว่าปริมาณงานมีปริมาณมาก ไม่สามารถปฏิบัติงานให้แล้วเสร็จตามเวลาได้เนี่ย ก็สามารถ จ้างนิติบุคคลหรือบุคคลธรรมดาเนี่ยเข้ามา ดำเนินงานได้นะครับนี่คือหลักเกณฑ์ในข้อที่หนึ่ง ต่อมาหลักเกณฑ์ในข้อที่สองนะครับ ลักษณะงานจ้างที่ควรเป็นงานที่ท้องถิ่นซื้อบริการจากผู้รับจ้างเป็นรายชิ้นเช่น งานรักษาความปลอดภัย งานทำความสะอาดงานดูแลต้นไม้สนามหญ้าสวนหย่อมงานพาหนะงานบันทึกข้อมูลงานวิจัย งานศึกษาวิจัยงานติดตามประเมินผลงานจัดทำคำแปลงานผลิตและพิมพ์เอกสารงานผลิตสื่อการประชาสัมพันธ์งานสถิติข้อมูลสารสนเทศ งานพัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศ งานสำรวจออกแบบ และควบคุมการก่อสร้างงานซ่อมบำรุงยานพาหนะงานพัฒนาบุคคล งานตรวจสอบและรับรองมาตรฐานและงานเทคนิคต่างๆที่เอกชนเนี่ยมีความชำนาญมากกว่าเป็นต้น